คเอ้ย ใครเสียงดีโหด้วยช่วยอวยชัย
โฮโฮโฮ ฮิ ไม่อยากตีละคอง
แม่เราจะได้บุญหรือเปล่าบวช
เอาแขกมาเอ้าแขกมาใหญ่
ใครมาล่ะใครมา
แขกของหน้าเขาจะมาบวช
มาพร้อมๆกัน
เอาหมูออกไปในครัวก่อนแขกมา
เร็วๆ
โอ้ที่นี่ใช่ไหมที่สวด7 วันที่นี่หรือเปล่าครับ
บวชลูกชาย
อ๋องานบวชนะครับ
โอ้ยท่านสสมาด้วยนะ งานบวช
สสไหน
เชิญ
มาจากโยโกะเอนเตอร์เทนเมนต์
ก็สุดสวยไง
สุดสวยอ๋อสสที่สุดสวยเฮียหนวดให้มาวันนี้มาเป็นแขก
โอ้มางาน
บวชเนี่ย
ลูกไปรู้จักเขาได้ไง
จะมาให้คนบวชตายแล้วผีเนี่ย
ไม่ใช่ จะไม่มีข้างวัดสับเปลือไม่ได้แล้ว
โอ้พี่มีโทฉันจำเกือบไม่ได้แน่
รับหน้าที่พาแขกมาหา
เอาโทเจี๊ยบพี่รอตั้งนานจนพี่บวชแล้วนี่ป่านนี้เพิ่งมา
เจี๊ยบ
ทำไมบวชแล้วยังเป็นพี่อีกเหรอ
เจี๊ยบ
ก็ไม่คิดว่าเขาจะมาในงานบวชเราน่ะ
ตบอะไรมาใช่เฮียหนวดแล้วจะทำได้อย่างนี้นะ
เอาอะไรมาให้บ้างอ่ะเอา
เอาของไปแล้วกัน
เอาดิเอา
แบกมา
เอาแหะ
สุคารูเอาไป
อะไร
อะไรวะสุคารู
ข้าวหลามข้าวหลาม
ข้าวหลามไม่สุกยังไงสุคารู
มันอยู่ในรูไงมันสุคารู
แล้วข้าวหลามบ้านพ่อมึงสุกนอกรูวะ
เอายกมาอีก
ยก
เอานี่เอานี่อะไรมาแล้วจ๊ะ
เอานมมาก่อนเอานมมาก่อน
นม
ก็เห็นยื่นไปตรงนั้น
บอกเอานมมาก่อน ไหนเอาของอะไรมางาน
เอานมโยโกะเหรอ
เอานมโอ้นมโยโกะมีเลย
นมเฮียหนวดไม่ไหวแล้วหัวนมดำแล้ว
โอ้ยเอาขดแล้วเขียวปัดเอา
อะไรอีกล่ะ
เอาอันนี้ไปเอาอันนี้ไป
อะไร
แหกแล้วแดง
แหกแล้วแดงนี่งานบวชนะไม่ใช่งานอะไรทั้งเมืองนี่ฮะ
ก็หอยแครงลวก
โอ้ยดีเอาไว้เลี้ยงแหก
แล้วจะไปแหกทำหอกเอาหอยแครงธรรมดามาก็ดีฝ่า
ขอโทษ
ธรรมดาก็พี่
ขวัญนาคเอ้ย จะทำขวัญนาคหรือจะกินกันก่อนฮะเนี่ย
กินกันก่อนเดี๋ยวแหมกำนันเขาเอามาด้วย
เอาของ
ยกไปให้เขาสิ
เอามา
อะไรมา
อะไรเนี่ย
ดอกเดียวดอกเดียวดอกเดียว
อ๋อดอกเดียวตั้งเดเหรอ
อะไรอะ
อะไร
ข้าวโพดข้าวโพด
อ๋อ
กินมาหมดแล้วเหลือขวักเดียว
เหลือเอาของหมอไปมั่งหมอก็เอามา
อะไร
โผล่มาเห็นแต่เม็ด
อะไร
มะม่วงหิมพานต์
หมอลามกพอได้
เดี๋ยวคุยกับเจ้าภาพเขาก่อนเอ้ยแขกก่อน
ให้ยังไงเดี๋ยวให้เขาคุยกันหน่อย
นี่
คุยกัน
แต่ไม่เห็นนางเอกก็อย่างเงี้ย
เฮ้ยอายนี่วะเฮ้ย
โอ้โหนี่ดูท่านขุนกับหญิงแย้มเขาคุยกันเลย
ลองถามนี่
มันได้ใช่ไหมครับ
ฮะ
อะไรคะ
ช่วยแปลเลยครับช่วยแปลเลยครับ
คุณนวรัตน์ใช่ไหมครับ พูดคุณนวรัตน์ใช่ไหมครับ
มันได้ใช่ไหมครับ
จะประบะ
ลัน
เดี๋ยวติดนะ
ไม่น่าเชื่อนะว่าก็อ่อนเร็วเหมือนกันนะ
แป๊บเดียวเป็นเหมือนมันเลย
ใช่ไหมใช่ไหม
ถามดิ คุยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนอายเป็นเหมือนกัน
เฮ้ย
ว่าตัวเอง
ยิ้มให้เขาดูหน่อยเลยมีเสน่ห์แบบยิ้มแบบสรพงษ์ยิ้มให้เขาดู
น้ำเปรี้ยวน้ำพองใช่ไหมครับ
อ๋อเคยเล่นกับสรพงษ์ใช่ไหมครับ
ไม่ผมได้ยินว่าคุณไปหัวลำโพงหรือเปล่าครับ
ดาราหนังไปหัวลำโพงหาพ่อมึงเหรอ
ไปถ่ายต้องฉากมันต้องขึ้นรถไฟ
มึงก็ต้องนึกทบทวนไว้ด้วยสิว่ามีสรพงษ์
อ๋อ
เสือกบอกหัวลำโพง จะไปซื้อโรงถวายพระหรือไง
พูด
ถาม
พูดแล้ว
เป็นหนังใช่ไหมครับ
เป็น ดาราหนังอ่ะใช่ไหมใช่ป่ะ
ดาราหนังอ่ะ
ใช่ไหมครับถามเลย
ใช่ไหมครับแล้วหนังอ่ะ
โอ้โหอะไร
ไอ้เหี้ยปวดหัวครั้งเดียวแล้วเว้ย
นี่เองฮะ เอาอย่างงี้
อุ้ยเขาชอบนะ นาวรัตน์ไปจับคอเขาชอบ
ชอบ
ลูกเหรอ
เพชร
อะไร
นี่เป็นมะพองนะ
นี่เขาเป็นสรพงษ์นะ
ถ้าอยาก
เมื่อกี้บอกว่าเป็นสายยันอะไรนะจันทรวิบูลย์คนเดียวกันหรือเปล่า
เป็นน้ำมะพองนะ
ตอนนี้เป็นสรพงษ์นะ
ไอ้เหี้ยจะลงโพรงแล้วมั้ง
มันแล้วแต่อารมณ์มันจะเป็นใครมันก็อยากจะเป็นอ่ะ
เฮียหนวดบอกมา
ยังไง
เรียนให้ทราบอีกโยโกะเอนเตอร์เทนเมนต์นี่จัดจำหน่ายทั่วประเทศแล้ว
ทั่วประเทศแล้ว
กันยายนนี้ไปไม่ต้องห่วงเลยตลกทุกคณะจะอยู่ในโลโก้นี้หมด
จำหน่ายเองแล้วเหรอ
ถ้าอยากเห็นคุณนี้ชื่อจริงๆมันชื่ออะไรวะ
สายันไอ้เป้า
เป้าไหนมา
เป้าเกง
หน้าไม่น่าชื่อสายันเลยเฮีย
แล้วหน้ามึงไม่น่าชื่อเทพเลยเนี่ย
เอ๊ะแล้วไปเกี่ยวอะไรกับมึงเนี่ยฮะ คุณสายันและคุณนวรัตน์แสดงเป็นคู่นะคู่
ฮะ
คู่
น้ำอะไรเหรอ
คู่พระคู่นาง ประจำโยโกะเอนเตอร์เทนเมนต์ขอเสียงปรบมือจากท่านผู้มีเกียรตินะครับ
อ๋อโค้งหน่อย อ้าวสายันพูดบ้างให้ตบมือ ได้ไงพูด
นางเอกหนังเข้ามานี่ตุ๊กตาทอง16ตัวที่บ้านไม่มีที่นอนแล้วมีแต่ที่ไว้ตุ๊กตาทอง ต้องมานอนในส้วมทุกวัน
ที่บ้านเขาก็ตุ๊กตาเยอะ
ตุ๊กตาทองนะ
ตุ๊กตาผีบางตุ๊กตาที่เด็กเล่นมันไปขโมยเด็กข้างบ้านมามั่งอะไรมั่งอีทองเป็นเจ้าของ
ให้เขาพูด ฮะ
เอาเงินให้หมอก่อนหมอจะกลับบ้าน
กลับไม่ได้เขาเพิ่งมาเจอกันเดี๋ยวทำขวัญต่อ
เพิ่งเจอกันแขกเจอกันในงานบวชต้องทักทายกันก่อน
เมื่อเขาถาม คุณเจี๊ยบไม่รู้เรื่องคุณเจี๊ยบก็ถามเขาแล้วกันผมแปลให้
คุณเจี๊ยบถามเดี๋ยวคุณเด๋อแปลให้
ผมแปลเพราะผมกินยาของมันแล้วทุกวันนี้ ฮะ
อย่าไปหน้าอย่า
เจอนางเอกอายไว้ฮะ
อ่ะ เอานางเอก พอเจอคนหล่อแล้วเป็นอย่างเงี้ยพูดไม่ออก ยังไงใน
เฮ้ยลองดูซิปล่อยตามธรรมชาติความรู้สึกของมันมันจะออกยังไง
นี่ดูทั้งนวรัตน์ดูทั้ง
หน้าเขากำลังคิดมากหรือไม่คิดหรือยังไงกันเนี่ยหน้า
ลองถามเขาดูสิ
หน้าคิดมากก็เปล่า
ไม่มีครับ
ไม่มีครับไม่มีคิดมาก
ไม่มีหน้าเหรอ
เป็นระบบพงนะ
แล้วเป็นสรพงษ์นะอย่า
ทำหน้าสรพงษ์สิ
เป็น
อ้าวทำหน้าทำนี่หน้าสรพงษ์
ถ้าสรพงษ์หน้าแบบนี้กูก็ไม่ดูแล้วหนังไทย
อ้าวนะดูถูกนะไอ้นี่ดูถูกนะ
ถูกนะ
แหมดูหน้าสอนรามยังได้เลยนี่ เห็นเปล่า
สมควรแล้วสอนรามหน้าแบบนี้วิชุดาอย่างนี้ตายเลย
ดูหน้าสรัญยูนี่ หน้านวรัตน์ โอ้โหนวรัตน์หน้าแย่อย่างงี้เหรอ
นี่มันนวรัตน์เขาดินแล้ว
ฮะ มาดูหน้าเทพหน้าเทพเทพหน้าเนี้ย โอ้โห
ให้กูหลอกแบบนี้เลยเหรอวะ ไอ้ทำดีตอนนี้ดีไว้
อ้าวร้องเพลงคู่เขาได้ไหม
เพลงมันคู่หน่อยครับ
เพลงคู่หน่อยครับเพลงอะไร ถามคุณจะร้องเพลงอะไรครับ
ลองนี่วาสนาสิทธิเวช นางเอกสดฟนวรัตน์
รู้ไหมอ๋อเนี่ย
รู้แล้ว
ใคร
เป็นระบบพงพี่ระบบเป็นนี่
ไม่เป็นสรพงษ์คนเดียวเลยเว้ย
แล้ว
ไม่ยอมเป็นตัวอื่นเป็นเฮียหนวดบ้างไหมจะได้รวย
โอ้ยเฮียหนวดอย่าเป็นเลยเดินตัวเตี้ยไปพ้นโต๊ะ ถาม
นี่ เคยดูหนังไหมวาสนาสิทธิเวชสมัยเป็นนางเอกทุกวันนี้ก็ยังเป็นนางเอกอยู่ตอนนี้เรื่องอะไรกันไหม ไออะไรวะ อะไรนะ
อ้าวมึงยังไม่รู้มึงถามเขาก็จะรู้ได้ไง
มันมีหลายเรื่องมันจับสับสนไปหมดแล้ว
ใครคนไหน เนี่ย
สิทธิเวช
เอ็งไม่รู้หรือว่าเรื่องอะไร
เจ้าของโรงพยาบาลเพชรเวช
มากไป
ฮะ
พัทเวช
เล่นหนังตอนนี้ละครทีวีโอ้โหช่อง3ช่อง5ช่อง7ช่อง9
แล้วมันพูดกับไอ้สายันมันไอ้สายันจะเข้าใจมันไหมที่มันพูด
ไม่ก็นึกว่า
ไม่
ลักษณะ
ลองอธิบายดูก่อนเพื่อมันจะเข้าใจสักสองคำก็ยังดี เพราะเท่าที่พูดมานี่ยังไม่เข้าใจสักคำหนึ่ง
อ๋อไหน
ช่อง5ช่อง3ช่อง7ช่อง9นี่คนนี้กำลัง ได้รับความสนใจได้เป็นหนึ่งรักษาความเป็นนางเอกตลอดกาลคุณมีโอกาสแบบนี้แล้วคุณไม่รีบคว้าไว้เดี๋ยวเฮียหนวดเอาไปแดกอีก
เนี่ยถูกแล้วล่ะ
มึงเข้าใจเหรอเข้าใจไหมเขาพูด
ผมพิมพ์ใจมาไหมฮะ
อ้าวใครถามใครแล้ว
ทำได้
อ้าวไอ้เฮียนี่อารมณ์เปลี่ยนง่ายยิบหายเลย โอเคขอบคุณ
จับมือนวรัตน์หน่อยได้ไหม
ใช่ไหม
จับมือนวรัตน์หน่อย
ฮะ
จับมือนวรัตน์นิดหน่อย แสดงเป็นสรพงษ์ไง
แล้วเป็นคำว่าปพงกว่า
นี่อาเจก
ถ้าพี่เอกรู้พี่เอกฆ่าตัวตายแล้วเลิกเล่นหนังเลยเนี่ย
นี่อาเจก
ครับผม
จะหายต้องตอนนี้ผมจะให้คุณได้จูบมือนวรัตน์โอเคไหม
โอเค
โอเคพูดไทยให้กระดิกก่อนเนอะเสือกว่าโอเค จับมือจับมือ
เฮ้ยโอเคได้แสดงว่ามัน NO เหมือนกันนะ
อ่ะจับโทษ จับงี้จับงี้ คุณดาวพระศุกร์ครับ
โอ้โห
คุณดาวพระศุกร์
นี่เอาไปที่สุกเหรอ
เล่นไปเถอะนะ มึงพูดอะไร
กูเชื่อแล้วไอ้กูเชื่อแล้วไอ้เดี๋ยวก็กลัวมัน ยังไม่กล้าตีหัวมันเลยอ่ะ
ไม่เดี๋ยวมันบ้าใหญ่ เขาเรียกอะไรเขาดาวพระศุกร์เรียกอะไร
ตะเพียสุก
ฮะ
ตะเพียสุก
นมเปี๊ยะสุกเหรอ
หนมเปี๊ยะ
ละครช่องไหนวะ
ดาวพระศุกร์
ดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์
ไอ้สัตว์ มึงฟังไงเป็นหนมเปี๊ยะสุก
วัน
ก็มันอย่างนี้แยะสุก
ฟังใหม่
ยังดีแล้วที่กูฟังเป็นขนมอ่ะ ที่กูไม่เข้าใจไปอย่างอื่นก็ดีเท่าไหร่แล้วเนี่ย
จับมือจับเบาๆอย่าไปจับเขาแรง ดาวพระศุกร์ ดาว
พูดตามได้หรอกตามบท
ดาวพระศุกร์ครับ
ตะเพียสุกครับ
ผมรักคุณ
โอ้โหเสียงนิ่มด้วยเสียงอย่างอินซีเลย
ผม โอ้โหอินซีใครแล้ว
พี่ชาติไง
โอ้
อินซีให้เสียงภาษาไทยโดยโยโกเอนเตอร์เทนเมนต์
ย โอ้ยอันนี้อินทผลัมแล้ว
หนังช้าหนังไม่ดีต้องโยโกะ
หนังไม่ดีเอ้ยหนังช้าหนังไม่ดีไม่มี
อันเก่าเมื่อปีก่อน
ไม่มีในโยโกะ
คุณภาคผมรอจนน้ำลายแห้งแหละ
อ่ะหยิบจับมือมาดาวพระศุกร์
สุกครับ
โอ้โหไม่มีดาวเลย
สุกครับ
มึงมามันก็สุกมาเลยไอ้เหี้ยอีกต่อไปไม่เน่าเลยเนี่ย
ดาวพระ ศุกร์ ดาวพระศุกร์ทอง
ของผม
มึงมีทองโดนทองได้เหรอ
ไอ้เหี้ยทองเส้นเดียวเดินผ่านก็หลุดแล้ว
ไม่ใช่ของผมเหรอ
มึงไม่เคยมีอะไรติดตัว
โอ้ลืมไป
เบนเขาจะ
เห็นไหมเห็นไหม
จับมือ อ้าวกล้องเตรียมพร้อม กล้อง
เอากล้องมาเป็นการจำลองการถ่ายทำเพราะที่เขา
ถ่ายทำภาพยนตร์
ระดับนางเอกสองคนนี่มีเฮียหนวดโยโกเอนเตอร์เทนเมนต์เท่านั้นที่เอามาได้เป็นโอกาสดีแล้วคุณถ่ายไว้เลย
โอเค อ้าวดาวพระศุกร์คุณเป็นรัศมีนะครับยืนอยู่นี่
ค่ะ ค่ะ
ผมเป็นนักข่าวฮะมาขอสัมภาษณ์ดาราครับ
ยังถ่ายอยู่ฮะเดี๋ยวรอสัมภาษณ์ทีหลังฮะ
เดี๋ยวขอถ่าย
คุณอัดอยู่ไหนฮะคุณอัด
คุณอัดนะฮะอยู่หนามมาเดี๋ยวมา
กำลังอัดเด็กรับรถอยู่ข้างนอกฮะคุณอัดฮะ
เดี๋ยวมันจะมาอัดเดี๋ยวมันจะมาอัดคุณนะ
เดี๋ยวคู่ฮะ
อ้าว คุณรัศมียังไม่ถึงตัวพอบอกรัศมีเข้ามาต่อว่า
เอาฉากในร้านดอกไม้เลยไหม
ร้านดอกไม้
ดอกไม้อ่ะขอเป็นดอกไม้หน่อย
ดอกไม้จันทร์หรือว่าดอกไม้อะไร
ดอกเผาไอ้นี่พ่อมึงอะ
พ่อเผาไปแล้ว
เหรอ
อ้าว
ตะกี้ผมจะบวชไงมาถ่ายอะไรเนี่ย
เดี๋ยวมึง
เล่นเล่นเล่นน่ะ เล่น
ลืมเรื่องบวชไปก่อน
ถึงไม่ดังถึงไม่ดัง
เสือก
เขาจะไปเห็นหน้ามึงเหรอ ไม่รู้มุมกล้องเลย
ครับ
อ่ะ
สุขครับ
ดาวพระศุกร์ครับ
สุกอีกแล้ว
ดาวพระศุกร์ครับ
สุขยังครับ
อะไรสุกหรือยังอ่ะ
กับ สุ
ถามว่าสุกหรือยังจะแดกเขาเหรอ
บ้าพี่แดกออก
ดาวไหนพูดสิดาว
ดาวสุข
มาพูดดาว
ดาวสุข
ฟังก่อนดาว
ดาว
พระ
พระ
ศุกร์
สุข
ดาว
ดาวสุข
ดาวพระศุกร์
กูว่าไม่ต้องดาวดิ
ไม่ใช่สุข
ถ้าอึดอัดไม่ต้องดาวซื้อสดแม่งเลยดีกว่าวะ
นั่นรถ
ไอ้รอดจริง
คุณดาวพระศุกร์ครับ คุณดาวพระศุกร์ครับ
สุขครับ
กลับไปกับผมเถอะครับ
ผมรักคุณ
ผมรักคุณเลย
คัดไง
เขากำลังตอบแล้วไปคัดทำไม
ก็ฟิล์มหมดอ่ะ
ไปใส่ฟิล์มใส่ฟิล์ม